ก็มีแต่จากที่เมืองลีงนะฮะที่ได้เดินไปช่วยหลายๆที่ของสมาคมต้นกล้ามวยไทยครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาช่วยในงานครั้งนี้นะฮะก็ขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดด้วยครับ ยกสุดท้ายครับของมวยคู่แรก ประมาณ5 ปีครับ ประมาณ5 ปี ไม่มีร้องไห้ครับรุ่นนี้ไม่มีร้องไห้ครับ เราทนไม้ทนมืออย่างดีเลย ซ้อมมาอย่างดี ซ้อมตีซ้อมต่อยซ้อมเตะครับ ไม่สนนะฮะเรื่องของความเจ็บ ปวดไม่มีครับนี่โอ้เตะเกี่ยวไปครับหมัด ที่ กางแขนให้แขนกางแขน แทงครับกดคอแล้วก็แทงด้วย อามีน พยัคฆ์น้อยแล้วก็พยายามจะรอจังหวะเป็นมวยขวาอ้าววางแข้งขวา มีหมัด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 1-2ตามไปแข้งครับเตะไปแข้ง ล็อกแล้วฮะล็อกแล้วฮะล็อกคว้ามา ยกที่3ครับ ยกสุดท้ายก็ไม่มีผ่อนครับ ไม่มีเต้นครับไม่มีเต้น ถ้าเต้นนี่โดนหักค่าตัวเลยฮะห้ามเต้นเด็ดขาด อัดเข้าไป คีบตีเวียง ความแข็งแรง โอ้ดูสีหน้าของมีนยังน้อยไม่สนยังน้อยก็วางแข้งครับสู้ทุกแข้งทีเดียวหมัดมาแข้งมาหมัดมาคืนหมัดขวามายังน้อย อามีเดินเดินขวาหมัดมาหมัดซ้ายนำซ้ายหมัดขวาที่รวบตี โอ้คู่แรกนี่เริ่มสนุกเลยครับ ขอบคุณพี่น้องที่อาทิตย์คาเฟ่ด้วย อาทิตย์คาเฟ่ วันนี้มาช่วยในการดูแล ประสานงานเตรียมแขกเตรียมอะไรดอกไม้สด อ๋อแล้วตีเข้าไป อัดเข้าไปครับไปลูกไปเลยไม่ได้เรื่องเน้นๆไปเลยครับ หมดยกหมดยกหมดยกสุดท้ายครับ รอกรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วก่อนครับ กรรมการจะว่าอย่างไรครับ กรรมการชัยวัน นะครับ ดูไปที่น้ำเงินครับ ยักษ์น้อยศิษย์อาจารย์เต๋ ลูกหลานนะครับจากบ้านโคกบูตำบลสลักใด ได้ช่างภาพ ชูมือด้วย